Put in the dish. It's right over here.
Can put here.
Yeah.
Okay. Good.
And if you're done already,
Yeah, I can put it there.
just put in the sink and leave it. Yeah.
Okay, Elite. Okay.
And this is a mosquito spray for protect from the mosquito.
Okay. Yeah, okay.
Okay.
But is it necessary now in the winter time? The mosquito, still mosquito now?
Uh, yeah.
Okay. I don't know.
And this is a bicycle you can use around here.
อ๋อ here
Ah, here's the bicycle.
Yeah.
Okay.
If you
yeah.
want to go by outside, please tell us before you go out, okay?
Yeah, yeah, of course.
Okay.
I will. Yeah, good.
And this is the lobby. You can order the lunch, breakfast, dinner,
Mm-hmm.
uh, if you want.
Yeah, yeah, okay.
Okay.
Good.
And this one is the room.
โรงแรมสันผีเสื้อนะฮะ วิลล่าสันผีเสื้อทุกคน นี่ห้องนี้ข้างล่าง ข้างบนก็มีอีกห้องนะครับ มาทั้งมีเป็นกลุ่มมีทั้งเป็นคณะนะฮะทุกคน มีทั้งเป็นกลุ่มเป็นคณะนะฮะ เหมือนข้างล่างจะเป็นห้องเดี่ยวนะครับ ข้างบนจะเป็นกลุ่มนะฮะ ห้องใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่นี่ก็จะมีแบบชอบมากเลยทุกคน มันจะมีลานนั่งเล่นด้วยนะฮะ มีน้ำผุดด้วยนะทุกคน จะมีลานนั่งเล่นนะครับ นี่นะฮะเราก็จะติดมีลำปิงนะฮะ ครั้งที่แล้วมาเราพักอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เราพักอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ เหมือนเขาจะทำเสร็จแล้ว แล้วตรงนั้นก็เป็นสระว่ายน้ำนะฮะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ อืม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะทุกคน บรรยากาศร่มรื่น พื้นที่เขียวขจีเลยนะครับ นี่นะฮะ จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่งนะฮะ อืม นี่คือบรรยากาศภายนอกนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะฮะทุกคน นี่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะฮะเนี่ยทุกคนเขามีเหมือน terrace แต่มันไม่ใช่ terrace อ่ะมันเป็นมุมให้นั่งเล่นหน้าห้องด้วยนะครับตรงเนี้ย เนี่ยนะฮะมีเก้าอี้มีพัดลม นะครับมีพัดลมเปิดดูดิเปิดได้ไหม โอ้เปิดได้ทุกคน เนี่ยนะฮะถ้าใครชอบแบบ outdoor นะครับ โอ้โอ้แต่ดังอ่ะ ตัว แต่มันดังอ่ะ เออเอาเป็นว่าแบบไม่ไม่นั่งดีกว่าเนาะเอาไป ไปเปิดข้างในดูนะฮะอ่า เพราะน้องๆพนักงานอ่ะเขากำชับมาว่าพี่ออกไปอ่ะอย่าลืมแบบ มุงลวดนะเพราะว่ายุงเยอะนะครับนี่เปิดเข้ามาก็คือจะ เจอห้องแบบนี้เลยครับทุกคน นะฮะ เจอห้องแบบนี้ นะฮะ ก็มีแบบโอ้โหมีหมอนให้จุใจเลยนะครับ หมอนให้กี่ใบเนี่ยหกใบทุกคน ใหญ่สองกลางสองเล็กสองนะฮะ เนี่ยนะส่วนหลังม่านตรงนี้นะมันเหมือนจะเป็นใต้บันไดอะนะครับ เป็นใต้บันไดคนเขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงไม่รู้แบบจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะลองดู นะครับแต่ว่าคงไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอก นะส่วนหลังม่านตัวนี้นะฮะ หลังม่านตัวนี้ตรงนี้นะครับก็คือเป็น อะไรเอ่ย ชาวแอลนะครับ hello นะฮะ ก็คือเป็นประมาณเหมือนที่เก็บเสื้อผ้าทุกคน เนี่ยประมาณเหมือนที่เก็บเสื้อผ้าเนี่ยก็เอากระเป๋าเขาไปเก็บแล้ว นะฮะ มีอะไรต่างๆให้นะครับถุงซงถุงซักนะฮะ พวกครีมพวกอะไร นะครับแปรงสีฟงสีฟันนะฮะ มีให้นะครับ ดูไม้แขวนของเขาหน่อยทุกคนเหมือนเอาเถาวัลย์มาทำอ่ะเออ สวยเนาะ เหมือนเอาเถาวัลย์มาทำอ่ะ เนี่ยมาเจาะเป็นเถาวัลย์อ่ะ สวยดีนะครับดูกระจุกกระจิกนะฮะ เขาก็เข้าใจทำนะฮะอ่า แล้วต่อไปก็คือห้องเนี้ยนะครับ ข้างหลัง กระจกสีพวกนี้นะฮะก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำพอเปิดออกไป แม่เราก็จะเข้าตรงกลางระหว่าง ตัวนี้นะฮะ เป็น ห้องส้วมนะครับสุขา นะฮะจะแยกส่วนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกำแพงฝั่งนี้ก็คือ จะเป็น ห้องอาบน้ำนะครับ เป็นห้องอาบน้ำ นี่นะฮะทุกคน ชอบชอบตรงนี้เพราะว่าเขาจะแยกกันไง แยกกันระหว่างห้องส้วมกับ ห้องน้ำ เขาจะแยกกัน นะครับแยกกัน เพราะว่าเผื่ออีกมีอีกคนนึงต้องการเบาอีกคนนึงต้องการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ่ายเบาถ่ายอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะแยกกันนะฮะ อ่าแล้วก็จะกั้น เป็นกระจกไว้นะฮะทุกคน นี่เออโต๊ะทำงาน นะครับแล้วก็มี กระจก มุมแต่งหน้าอะไรต่างๆ ทีวี ดูซิตู้เย็นมีอะไรให้ อ๋อมีน้ำสองขวดให้ตามมาตรฐาน standard นะฮะ ราคาพอไปได้นะทุกคน ไปเช่าโรงแรมแพงๆแพงๆอ่าอยู่คืนละสามพันสี่พันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ <coughs> เหมือนมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่มาโรงแรมแบบราคาประมาณพันกว่าบาทหรือว่าประมาณเนี้ยนะฮะก็ตอบโจทย์อยู่นะ นะฮะ ก็ตอบโจทย์อยู่นะเนี่ยเจอท่ามกลางธรรมชาติพอเปิดประตู มุงลวดออกไปทุกคน นี่นะฮะ อ่าถ้าอยากนั่งเล่นตรงนี้ก็นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะเจอกับ ธรรมชาตินะครับนี่ริมปิงเลยนะครับ นี่นะครับเจอริมปิงเลย